กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นทั้งภายในและก็ต่างประเทศ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เปิดภาพมามื้อนี้กะเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวมื้อแรก แต่กี้ว่าสิแล้วบุญส่งเฮือจั่งสิเกี่ยว ลงมาเบิ่งว่าคือกอบข้าว กอบข้าว แม่สมหวังก็เลยเกี่ยวกับมัน เลยแม่สมหวังสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวเนาะ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด ไปเบิ่งนำกันเลย เปิดภาพมาก็เจอพระเอกเฮาเกี่ยวเลย วาบวาบวาบ แม่สมหวังก็ขออนุญาตอัดคลิปก่อนเนาะ <coughs> ผลงานเกี่ยวข้าวก็ได้สามคนมื้อนี้นะ ว่าอยากได้หลายอยู่ เพิ่นคาเวียก ว่ามื้ออื่นเพิ่นมาใหม่อีก แล้วมื้ออื่นสิได้เพิ่มอีกมื้ออื่นเนาะ พ่อสมหวังลาวเกี่ยวข้าวไวไวเด้อพี่น้องเอ้ย วาบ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 ไปวะ <laughs> เดี๋ยวแม่สมหวังสิพาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ หักแล้วไฮ่เทิงหัวเฮือนเฮาเนาะ เอือดเตื้อ เกี่ยวจนหูดับตับไหม้ แม่สมหวังก็เลิกการมาลงมาเกี่ยวนำเพิ่น เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศ ได้ไฮ่นี้ คนเกี่ยวเนาะ พรมันก็สิเป็นแบบนี้ บ่คือรถเกี่ยว บรรยากาศก็สิลมๆ อยากครึ้มๆ หน่อยนึง สามคน สี่ทั้งพ่อสมหวัง ห้าทั้งแม่สมหวัง สาวสมหวังบ่ได้เกี่ยว ไปถ่ายคลิปข้างนอก นี่เพิ่นเกี่ยวข้าวไวๆ พี่น้อง วาบวาบวาบ สามคนหนึ่งยังได้บักหลายๆ มื้อนี้นะ สี่ทั้งพ่อสมหวัง แม่สมหวังก็เลิกโรงเรียนจะได้ลงมาเกี่ยวนำเพิ่น สบายดีน้องม่อม
สบายดี
โดย เมื่อยบ่เกี่ยวข้าว
เมื่อย
เมื่อยเนาะ เมื่อยแต่ก็ไคอยู่เนาะ มันลมสิบดๆ เนาะ เพิ่นก็เกี่ยวไวๆ พี่น้อง เพิ่นกับผู้สาวได้ ใผสนใจก็ติดต่อมาเด้อ แม่สมหวังสิติดต่อให้ <laughs> คือเจ้า อันนี้ผู้สาวไผเด้ สบายดี
สบายดี
โดย สบายดี เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่เนาะ <laughs> นาเพิ่นกะมีพี่น้องเอ้ย หากเพิ่นยังบ่ทันได้สุกคักพุ่นน่ะ ซุมสุกคักน่ะเพิ่นเกี่ยวเบิดแล้ว เพิ่นก็เลยมาเกี่ยวซะก่อน เพิ่นว่าสามเขาเพิ่นสุก สบายดี ผู้นี้ฟังเพลงอ่อมๆ อยู่
สบายดี
เออ แม่สมหวังจ้างเป็นพร อ้าว เกี่ยวข้าวนะ ไผไวก็ได้หลาย เอาเป็นอิสระเลยแม่สมหวังว่า ไผช้าก็ได้หน่อยเนาะ <laughs> ไผช้าก็ได้น้อย ไผไวก็ได้หลาย แม่สมหวังเอาเป็นอิสระเลยเนาะ พุ้นแล้วสิเกี่ยวไปทางพุ้นมันเนาะ ทางพุ้น งอลงพุ้น งอลงปุ๊บ ฮอดกกดูตัวนั้นมันสุก ไปเบิ่ง เพิ่นเกี่ยวไวไว สี่คนเกี่ยว สี่ทั้งพ่อสมหวังเนาะ ก่อนเข้าเมืองลาวเฮาเป็นแบบนี้ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ มันแดดมานี่ เอ้ย แห้งคักเลย แห้งคักเลย ซุมนั้นเข้ากลางเนาะ ยังบ่ทันพอเกี่ยว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสิพอเกี่ยวแล้ว เหลืองละ สาวสมหวังถามแม่เมื่อวานนี่เนาะ แม่มื้อใดสิเกี่ยวข้าว แม่สมหวังก็ตอบเพิ่นว่าแล้วบุญจะออกพรรษาบ่แล้วแม่สิเกี่ยวว่ะ ลงมาเบิ่งโลดกรอบกรอบอยากก้อย อะว่ะ เกี่ยวเลยซะแหละว่ะ เนาะ นี่มันก็สิประมาณนี้ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเกี่ยวอีก บางทีก็สิได้คนเพิ่ม อยากครึ้มๆ ทางฟ้าก็ได้ นี่มันค่อยลงทางลุ่ม ค่อยลงทางลุ่มก็สิประมาณนี้ อยากเป็นเขียวๆ เนาะ โอ้ย เมื่อยบ่
เมื่อย
<laughs> นั่งเซาเมื่อยพี่น้อง เกี่ยวข้าวเมื่อย คันคายฮ้อนชัก นั่งเซาเมื่อยก่อน
พี่น้องเอ้ย เมื่อยฮ้อนแดด
โอเค มานั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดด เมื่อย
สบายดี
เออ สบายดี FC ข่อยแน่ เป็นจะได้เมื่อย
เมื่อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจักแดด เมาแดดกับปานนั้นเดี๋ยวนี้ แดดก็แดดอีหลี
คะแนนแต่มีลมห่วยๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เกี่ยวได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวมื้อแรก
มาถ่ายภาพบรรยากาศให้อันหลายๆ คนเนาะ ที่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะ
ให้เพิ่นเห็นภาพบรรยากาศธรรมชาติบ่
ภาพบรรยากาศ ย้านว่าเพิ่นทำนองว่าคิดเห็นอดีตนะ คิดเห็นอดีตผ่านๆ มา เพิ่นเคยเฮ็ดเวียก เออ เพิ่นเคยเฮ็ดนาว่าซั่นซะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย หน้าดำก่ำแหล่เบิดแล้ว
บัดนี้ได้ FC มาหลิ้นเพิ่นสิหลงเนาะ
เออ <laughs> ผู้ใดมีครีมดีๆ ก็ฝากมาให้พ่อสมหวังแหน่เด้อเนาะ <laughs> พอได้ทากันแดดแน่
เพื่อดำนาแล้วบ่ ย้านเขากลับ
เพื่อเกี่ยวข้าวแล้ว
เออ เพื่อเกี่ยวข้าวแล้วนะ เรียนหน้าดำติ
FC เอ้ยเนาะ เข้ามาให้กำลังใจพ่อสมหวังแหน่เด้อเนาะ สู้ๆ <laughs> สู้ๆ แหน่เด้อเนาะ กับการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่
บอกว่าสู้ๆ ซื่อก็มีแฮงว่าจ้ะนะ
มีแฮงแล้วก่อนนะ
มีกำลังใจเนาะ
เออ <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ย สิแหละ ชีวิตชาวไร่ชาวนา คำบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ชีวิตมันต้องดิ้นรนเนาะ
เพื่อ เพื่อชีวิตเด้
เพื่อชีวิต เพื่อความอยู่รอดนั่นแหละ ของไผของลาว คือพ่อสมหวังนี่ก็เกิดเป็นลูกชาวนาเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ฮอดยามดำเฮาก็ดำ
ดำ ฮอดยามเกี่ยวก็เกี่ยว
เออ ฮอดยามเกี่ยว บัดข้าวสุกแล้วเฮาก็เกี่ยว
หากยังไคเด้คู่มื้อนี้เนาะเฮ้ย มัดและขนใส่รถไถเนาะ บ่ได้หาบเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยหาบพี่น้องเอ้ย เพื่อแล้วนาบ่าจนดำเบิด
สิเว้าพื้นสู่ฟังพี่น้องเอ้ย
มีพื้นอีกเจ้ากะ
มีแล้วเนาะ อันแต่ก่อนแหละเนาะ <laughs> ว่าแล้วกะ <laughs> พ่อสมหวังกับแม่สมหวัง <laughs> ได้ลูกแต่ละคนส่วนใหญ่มีแต่ได้
ได้ยามเกี่ยวข้าว
ได้ยามเกี่ยวข้าว
ได้ยามใกล้สิเกี่ยวข้าวเนาะ
เออ แล้ว
เพิ่นได้เฮ็ดเวียกผู้เดียวพี่น้อง มันเป็นจั่งใดบัด
เออ พ่อสมหวังก็ได้เฮ็ดเวียกผู้เดียว
เฮ็ดเวียกผู้เดียว
เทิงเกี่ยวและก็เทิงมัด สมัยก่อนเฮายังทัน
ยังบ่มีรถไถ
เออ ยังบ่มีรถไถได้หาบเอาพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้รถไถ
หาบเอา โอ้ย หนักบ่ได้เว้า
มื้อตอนเกี่ยวนั่นบัดฝนตกหำ เจ้าเกี่ยวแล้วบัดฝนตกหำ
ฝนตกหำ หาบข้ามหนองพี่น้องเอ้ย แต่กี้เมื่อก่อนมัน
นาอยู่ฟากหนอง
มันยังมีหนองอยู่เนาะ เฮาทันได้ถม
บ่อนไฮ่ใหญ่นั่นเด้พี่น้อง มันเป็นหนองแต่กี้นะ
หาบข้ามหนอง โอ้ย
หนักบ่
หนัก ว่าบ่ไห้หั้นน้ำตาย้อยพี่น้อง
เจ้าอันใด
เออ เมื่อก่อนนะ แต่หากเดี๋ยวนี้ก็ไคแน่แล้ว
เฮามัดแล้วบ่ได้หาบบัดเนาะ ใช้รถไถ
มีรถไถแก่
ฮู้บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดพี่น้อง หลังจากเพิ่นหาบข้าวหนักแล้วนะ ปกติหาบข้าวนี่เขาบ่ได้ให้ปงเลยเนาะ
บ่
บ่ได้ให้ปง ย่านหมากมันหล่น
ถ้าฮอดลานนี่แหละ
ถ้าฮอดลานฮอดแยงจึงได้ปง อันนี้เพิ่นน่ะปงเซาเมื่อยพี่น้อง
<laughs> เพื่อขึ้นมาเฮือนพอดีสองเทื่อพี่น้องเอ้ย
สองเทื่อเซาเมื่อย ประมาณ แต่บ่อนหาบมาหาลานเฮาก็ประมาณ จะเกือบกิโลหนึ่งเนาะเว้ย เกือบกิโลเมตรหนึ่ง นาเฮาทางยาวมันนะ เพิ่นหาบอยู่สุดเลย ขึ้นมาสุดเลยอีก บ่ไห้ก็ไห้หั้นนะ เมียก็ได้ลูกน้อยสามคน สามคน ลูกสามคนน่ะ มีแต่ได้ช่วงเดือน 9 สากลเนาะเฮ้ย เพิ่นก็ได้เฮ็ดนาผู้เดียวตลอด ยามเกี่ยว บัดนี้จะเอาอีกอยู่บ่เฮ้ยบัดนี้
ยอมแล้วบัดนี้ <laughs> ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยอมแล้ว
ยอมแล้วนะ ตาย
ยอมแล้ว เฒ่าโอมาแล้ว
เพิ่นยาแล้วพี่น้องนะ เมื่อยแฮงบ่เฮ้ย
เมื่อย เมื่อยอยู่
ยังไคอยู่ ยังได้อัน FC ฝากเงินมาให้เนาะ ฝากเงินมาให้จ้างเกี่ยวข้าว พอได้สู้แฮงมัน
ก็ดีใจเนาะ
ดีใจบ่
เออ ดีใจ
ดีใจสุดยอดเลย
เออ ที่เพิ่นมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ครอบครัวของเฮา
แม่นแหละ เฮาจ้างคนก็แบ่งเบาภาระไปได้หลายเติบเนาะ เออ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ
โดย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหน่อย สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เฮาก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเด้ เฮาเว้าไปนี่เพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นก็จักแหละเนาะ
แม่น
บ่จักชื่อซ้ำ เพิ่นบ่ได้เว้าชื่อเนาะ แม่สมหวังกับพ่อสมหวังขออวยชัยให้พรเพิ่น จงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเนาะ แบมือมาก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาพานเด้อ
สาธุเนาะ
เพิ่นให้เฮามาเท่าใดก็
<coughs>
ขอให้เพิ่นได้กลับคืนไป เท่าใดเฮ้ย
ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ โดยสาธุ
เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นสมดังใจปรารถนาเด้อเนาะ
โดยสาธุ แม่สมหวังก็มา
ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวย ค้าขายหยังก็ให้ได้กำไร เยอะๆ บ่
หลายๆ
หลายๆ เนาะ
เพิ่นทำธุรกิจหยังก็
ให้ราบรื่นเนาะ
ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะ ในหน้าที่การงานของเพิ่น
โดย
ทุกๆ ด้านเนาะ ว่าซั่นซะ ทุกๆ ด้าน
การเงินการงาน ความรักบ่
บ่ว่าสิการเงิน หรือว่าการงาน หรือว่าความฮักเนาะ สาธุ
โดย สาธุ
ที่เพิ่นมีน้ำใจต่อครอบครัวเฮาเนาะ
จังได๋บัดนี้มาเฮานี่เห็นได้บัด แม่สมหวังสิได้ขอจบคลิปไปเกี่ยวข้าวต่อกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
ใผที่เข้ามาเบิ่งฮอดนี่ก็แม่สมหวังต้องขอขอบมกขอบใจหลายๆ เนาะ โดย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป มาฮอดนี่แล้วก็แม่สมหวังกับพ่อสมหวังสิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายเนาะ